ขยะอะไรเงี้ยไม่สมควรนะครับ อันนี้ก็จะมี one hour trade bed but the beach paddle boat kayak train but all day the beach back planet but ก็สวยดีนะ มีใช้สระว่ายน้ำอะไรได้ ลีลาก็พอได้อยู่นะ อันนี้เขาเขาคิดค่าใช้บริการทั้งวันห้าร้อยเลยเหรอ
ไอ้ wind bag กันห้าร้อยครับ
ฮะ
wind bag อันหนึ่งห้าร้อยครับ
เอาคือ อ๋อไอ้แบ็คอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
อ๋อ เราสามารถใช้ได้ทั้งวันห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
เราก็เข้าห้องน้ำได้ อาบน้ำได้
ไอ้นั้นไม่เกี่ยวกับไอ้นั้นอันนี้ของตรงนี้อันนี้ของเดบิตอันนี้ไม่เกี่ยว
เอา เอามันไม่ใช่อันเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
มันแยกกัน อันนี้ของวาราน่า ตรงข้ามดู แยกคอตรง
เอา <laughs> โอเค